ช่วง ten minutes ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น Modern Form Group นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจผลิต แล้วก็รวมไปถึงจัดจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ครบวงจร ทั้งเฟอร์นิเจอร์สำนักงานนะคะ เฟอร์นิเจอร์บ้าน เฟอร์นิเจอร์ชุดครัว แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นอกอาคาร รวมถึงมีเรื่องของการนำเข้าส่งออกด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ และวัสดุตกแต่งภายในด้วย ดูราคาล่าสุดกันค่ะ ล่าสุดนะคะอยู่ที่สองบาทยี่สิบ ติดลบอยู่ สอง สตางค์นะคะ แต่ พอเลื่อนลงมาดู ยังไม่มีโบรกเกอร์เจ้าไหน cover หุ้นตัวนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่เห็นแต่เราต้องทำการบ้านเพิ่มเติม เราต้องไปรู้ว่ารูปแบบของธุรกิจเขามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ในมุมของผู้บริหารที่มาออกอัปเดตเขาพูดถึงเรื่องของอัตราการซื้อคอนโดใหม่หรือว่าซื้อบ้านใหม่ ยอมรับเลยว่ามันค่อนข้างต่ำแล้วก็ต่ำสุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ เนื่องจากความสามารถในการซื้อต่ำ อันนี้ก็ไม่แปลกเพราะว่าเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจนะคะ ส่วนที่สองในส่วนของ Office Supply แล้วก็รวมถึง Space เนี่ยมีของเกิดขึ้นในตลาดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะทำให้บริษัทเนี่ยต้องมีการปรับตัวเยอะอยู่พอสมควรทีเดียว แต่ส่วนที่ยังเติบโตได้มีอยู่นะคะ โดยเฉพาะยิ่งหมวดของโรงแรม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ตัวเลขที่ผ่านที่เราเห็นมาในปีนี้ต้องบอกว่าไม่ดีจริงๆนะครับ เพราะว่าอัตราการซื้อคอนโดใหม่หรือซื้อบ้านใหม่เนี่ยค่อนข้างต่ำมากนะครับ ต่ำสุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sector ในส่วนของ residential เนี่ยจะเห็นภาพชัดว่า มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งตัวโครงการใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับจำนวนยูนิตที่เหลืออยู่ในตลาดก็ตามนะครับ ความสามารถในการซื้อในการชำระต่างๆของผู้บริโภคก็ค่อนข้างต่ำนะครับ ส่วนที่สองในส่วนของออฟฟิศเนี่ยจะเห็นจะเห็นภาพชัดครับว่า supply ของ space ที่มีขึ้นในตลาดเนี่ยเยอะมากจริงๆครับ เราก็จะเห็นว่าราคาต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะเช่าใช้ออฟฟิศเนี่ย มันก็ไม่สามารถปรับขึ้นได้เยอะมากนะครับ เพราะว่า supply เยอะมากๆ ในขณะที่ demand มีการเปลี่ยนแปลงออกไป เพราะว่าตอนนี้เราสามารถทำงานแบบ hybrid ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบของการใช้ออฟฟิศในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมอย่างมากมายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นในการมุมในการทำงานเรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ยในหมวดของ Office Furniture เนี่ยเราต้องมีการปรับตัวพอสมพื้นที่และวิธีการใช้งานของ Office Furniture มันไม่เหมือนเดิมต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับก้อนที่สามเป็นก้อนที่น่าสนใจคือก้อนของหมวดของโรงแรม ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่า engine หลักของประเทศไทยในปัจจุบัน ยังเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องการมีเชิญนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ เรายังเห็นการเติบโตหมวดของโรงแรมอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งเป็น sector ที่ทางบริษัทมีการเตรียมแผนการรองรับเพิ่มเติมนะฮะว่าเราจะบุกตลาดโรงแรมนี้ได้ยังไงนะครับ แล้วเรามี solution อะไรดีๆ ที่เข้าไปเสนอในตลาดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมก็แบ่งเป็นสามก้อนใหญ่ๆของตลาดเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเลขในแง่ของยอดขายเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะครับ เราตกลงประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ เหลือ หนึ่งพันยี่สิบห้า ล้านโดยประมาณนะครับ แต่ Gross Profit ปีนี้เราดีขึ้นครับ ดีขึ้นจากปีก่อนที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในแง่ของตัว เอส จี แอนด์ เอ นะครับ หรือค่าใช้จ่ายในการบริหารในในการบริหารและการขาย เราก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ เราลดลงประมาณ สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สามร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับ เหลือ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท Net Profit นะครับ เราดีขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ สิบเอ็ด ล้านบาท เป็น สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การที่ Net Profit เพิ่มขึ้นก็ต้องยอมรับว่ายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ปกติมากสำหรับบริษัทที่เราดำเนินงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องปรับปรุง แล้วก็มีการที่เราต้องทำแผนเพิ่มเติมมากมายในการที่จะทำให้บริษัทสามารถทำกำไรได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและดีเหมือนเดิมได้นะครับ
แผนที่จะทำเพิ่มเติมรวมไปถึงกลยุทธ์ด้วยนะคะ ผู้บริหารบอกว่าก็จะมีการออกสินค้าในส่วนของออฟฟิศแบบใหม่ บริษัทจะทำเองหมดเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของการออกแบบนวัตกรรมเองนะคะ สอดคล้องกับการทำงานแบบ Hybrid Space นะคะ เพราะว่าสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยการทำงานในปัจจุบันนะคะ ต้องสามารถปรับปรุงพื้นที่ให้มีความสะดวกรวดเร็วเพิ่มขึ้นตลอดเวลา จุดที่เป็นจุดของโอกาสในเรื่องนี้นั้น บริษัทจะปรับแผนเชิงรุกยังไงบ้างไปติดตามกันค่ะ
ในแง่ของ Marketing Campaign หรือการตลาดของเรานะครับ เรามีออกสินค้าในออฟฟิศแบบใหม่ คอลเลคชันใหม่ชื่อว่า Orbix นะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ เราใช้ชื่อว่า Orbix Work Move More นะครับ เป็นนวัตกรรมสินค้าที่เราออกแบบเองผลิตเองนะครับ ที่สามารถสอดคล้องกับการทำงาน Hybrid Space ได้นะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าปัจจุบันนี้การทำงานต้องสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สามารถไม่จำเป็นต้องนั่งที่เดิมแล้วทำงานเป็นประจำนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมวดสินค้าทั้งหมดที่ออกมาเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มนี้นะครับ ถ้าไปดูในแง่ของตัว Key Feature ต่างๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเราเรียกว่า Adaptive Furniture หมายความว่าสินค้าพวกนี้สามารถ Custom ได้ สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลูกค้าได้นะครับ สามารถ Adjustable คือสามารถปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวได้ ให้มันเอ่อเหมาะกับการใช้งานที่ดีขึ้นได้นะครับข้อที่สองเราใช้คำว่า power integration ยุคนี้เป็นยุคที่การทำงานมีการใช้ device มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์มือถือนะครับ iPad Notepad หรือ laptop นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานต้องพร้อมตลอดเวลา การที่ต้องอุปกรณ์เพื่อ support การทำเรื่อง power station เป็นสิ่งจำเป็นครับ และเป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกก็ใช้งานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าของเราหลายตัวเนี่ยเราเติมฟังก์ชันนี้เข้าไปเพื่อทำให้ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วสามารถใช้งานประชุมไปด้วยและสามารถเติมเรื่อง power เข้าไปได้ด้วยนะครับ จะสังเกตในรูปได้จะเห็นผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับยืนอยู่ตรงบอร์ดอยู่ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ และตรงบอร์ดนั้นนะครับสามารถ ชาร์จแบตได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรา integrate เรื่องพวกนี้เข้าไปเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะในแต่ละเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับ นอกจากนี้เรายังเติมคำว่า Smart Tech Integration เข้าไปในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์เราด้วยนะครับ Smart Tech Integration แปลว่าอะไร เราเป็นระบบนะครับที่สามารถเก็บ Data ได้ สามารถทำให้เกิดการจองโต๊ะทำงานได้ สามารถดึง Data การใช้งานโต๊ะได้ว่าจริงๆแล้วมีการใช้งานโต๊ะในลักษณะไหนบ้าง มีการใช้งานโต๊ะบ่อยแค่ไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยลูกค้าหลายคนเนี่ยต้องการที่จะสามารถดูพฤติกรรมของทางทีมงานใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วมีการใช้โต๊ะทำงานบ่อยแค่ไหนมากแค่ไหน จะได้สามารถไปปรับปรุงแผนการในการจัดการหลายๆอย่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศชุดของ Orbix นี้ตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่เป็นอย่างมากนะครับ แล้วเราค่อนข้างภูมิใจมากเพราะว่าเป็นสินค้าที่ตอบสนองความความต้องการตลาดเป็นอย่างดี หลังจากเปิดตัวไปแล้วมีความต้องการเป็นอย่างมากครับ ค่อนข้างดีครับ
ในมุมของคุณกิติพัฒน์ เนื่องจำนงนะคะ กรรมการผู้จัดการของ Modern Form Group บอกว่าจากนี้ไปนะคะ ตลาดอสังหาริมทรัพย์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าตลาดที่ยังคงมีอัตราการเติบโตนั้นจะเป็นตลาดรับสร้างบ้านนะคะ เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุเลย เพราะว่าเริ่มเห็นคน เริ่มเห็นสัญญาณที่คนไม่อยากที่จะซื้อบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าจะไปซื้อในส่วนที่เป็นคอนโดมากยิ่งขึ้น มุมมองนี้สะท้อนภาพของการเติบโตของธุรกิจนี้อย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เราเห็นนะครับว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์จากนี้ไปเนี่ยคงจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เราเห็นภาพเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายที่เกิดขึ้นนะครับว่าตลาดบ้านตลาดคอนโดตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เรามีการคาดการณ์กันครับว่าเราไปดูเนี่ยตลาดรับสร้างบ้านกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ตลาดรับสร้างบ้านปีหนึ่งประมาณ สองแสน ล้านนะครับ ใหญ่มาก สองแสน ล้านนี้นะครับเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุครับว่าคนเริ่มไม่ได้ซื้อหมู่บ้านหมดเหตุผลคือ location ค่อนข้างไกลนะครับ มาซื้อคอนโดจะซื้อคอนโด คอนโดก็ราคาค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นหลายคนเริ่มที่จะเอาที่ดินนะฮะที่มีบ้านปลูกอาศัยอยู่เนี่ยบ้านเก่านะครับมาทุบทิ้งแล้วสร้างบ้านใหม่นะครับ เราเห็นโอกาสนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าสนใจและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ เราคุยกันถ้าดูจากตัวเลขนะครับ ก็จะเห็นว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะครับ แล้วจริงๆนะดูเฉพาะแค่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยตลาดนี้เติบโตอย่างมากมายและ contribute ประมาณตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าคุณผู้ชมสนใจคุณผู้ชมดูฉบับเต็มใน Opp Day ได้นะคะของ Modern Form Group แต่ว่าดูเสร็จแล้วอยากให้มาดูงบการเงินเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะ จะเห็นว่ารายได้รวมตั้งแต่ปี หกสี่ ถึงปี หกเจ็ด เติบโตเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อนข้างที่จะคงที่เลยสาเหตุหลักก็มาจากรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น แต่ถ้าดูกำไรสุทธิอันเนี้ยอาจจะเห็นความกระโดดไปกระโดดมาอยู่พอสมควร ปี หกสี่ ทำได้ แปดสิบแปด ปี หกห้า ลดลงเหลือ สามสิบเก้า หายไปครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนปี หกหก กลับมาได้อีกครึ่งหนึ่ง กลับมาได้อีกเท่าหนึ่ง มาอยู่ที่ หกสิบ ล้านบาท แล้วก็ปี หกเจ็ด กระโดดไปเลย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ก็ถือว่ามีความกระโดดในส่วนของกำไร แต่อยากให้ดูเรื่องของอัตราปันผล อัตราเงินปันผล อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าให้เงินปันผลสูงถึง แปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปแล้ว ซึ่งถ้าผู้ชมดูจากค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับการวิเคราะห์กับกลุ่ม กลุ่มโฮมจะเห็นว่าเนี่ย Price to book นี่ต่ำหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ดูโดดเด่นมากที่สุดก็จะเป็นตัวเลขของอัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบล่าสุดค่ะ รายละเอียดคุณผู้ชมก็ติดตามได้ดูได้ในแต่ละบรรทัดของ Modern Form Group ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ